คน ออมสิน เป็นเครื่อง โต๊ะหมู่บูชาแล้วก็มี มาทำอาหารนะครับผม ใช้อาหารในโซนนู้นครับผม อย่างนะครับผม ที่เรามาเดินชมอยู่ที่ หน้าศาลจังหวัดเลยนะครับผม มีงานมหกรรมอาหาร แก้วสวยๆครับ
ไปหน้าไปหน้าทางหน้าเลย
มาทำอาหารนะครับผม ใช้อาหารในโซนนู้นครับผม นี่ก็มีงานมหกรรม น่ารักครับน่ารัก นี่ครับก็เป็น เฟอร์นิเจอร์นะครับ ก็มีหลายๆ นี่ก็มีงานมหกรรมนะ อันนี้นะครับ จะมีกระปุกออมสินนะครับผม ที่ ออมสินครับผม น้องนี่ก็น่ารักออมเชอร์มูเชอร์อ๋อ ออมสินตัวนี้ครับผม ใหญ่มากครับผม กระปุกออมสินครับ ใหญ่มากใหญ่มาก นี่ก็มีงานมหกรรมมีจาน มีแก้วนะครับ แก้วก็มีครับ ถ้วยกาไก่ก็มี นี่ก็มีงานมหกรรมออมเชอร์มูเชอร์อ๋อ ออมสินตัวนี้ครับผม ใหญ่มากครับผม กระปุกออมสินครับ ใหญ่มากใหญ่มาก นี่ ใจใจชอบใจเอ่อ ออมสินครับผม น้องนี่ก็น่ารักออมเชอร์มูเชอร์อ๋อ ออมสินตัวนี้ครับผม ใหญ่มากครับผม กระปุกออมสินครับ ใหญ่มากใหญ่มากนะ อันนี้นะครับ จะมีกระปุกออมสินนะครับผม เครื่องก็ หมูหมูโอ้โห น่ารักมากครับหนู บ๊ายบาย อย่างนะครับผม ที่เรามาเดินชมอยู่ที่ หน้าศาลจังหวัดเลยนะครับผม มีงานมหกรรมอาหารเนี่ยเรามาชมนะ แจกันจะสวยนะครับผม เป็นแก้วกาแฟนะ สวัสดีครับสวัสดีครับผม วันนี้เราจะมามาชม เอ่อเฟอร์นิเจอร์ครับผม ที่ ออมสินครับผม น้องนี่ก็น่ารักอย่างนะครับผม ที่เรามาเดินชมอยู่ที่ หน้าศาลจังหวัดเลยนะครับผม มีงานมหกรรมอาหาร ออมสินครับออมสิน น่ารักมาก นี่ตัวนี้ น่ารักมากครับน่ารักมากเลย ชอบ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  ขอบคุณครับที่รับชมคลิปครับผม แก้วสวยๆครับ ออมเชอร์มูเชอร์ครับ ออมสินตัวนี้ครับผม ใหญ่มากครับผม ปกออมสินครับ ใหญ่มากใหญ่มากนะ อันนี้ครับ จะเป็นกระปุกออมสินนะครับผม ใจใจไม่ได้ไปนะ ใจมันเดินโซน ตรงขายต้นไม้นี่ผม นี่เลยนะครับ เนี่ยเรามาชมนะ แจกันจะสวยนะครับผม เป็นแก้วกาแฟนะ ที่ ออมสินครับผม น้องนี่ก็น่ารัก นี่เลยครับ มีทุกอย่างครับมีทุกอย่างครับออมเชอร์มูเชอร์ครับ ออมสินตัวนี้ครับผม ใหญ่มากครับผม ปกออมสินครับ ใหญ่มากใหญ่มากอย่างนะครับผม ที่เรามาเดินชมอยู่ที่ หน้าศาลจังหวัดเลยนะครับผม มีงานมหกรรมอาหารนะครับเยอะแยะเลยครับผม เราพามาเดินชมนะครับ มีถ้วยมีชามนะ หลายอย่าง อืม น่ารักมากครับผม ใจชอบตัวนี้ครับผม ชอบตัวนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับผม วันนี้เราจะมามาชม เอ่อเฟอร์นิเจอร์ครับผม นะ อันนี้นะครับ จะมีกระปุกออมสินนะครับผม มีจานนะครับ มีแก้วนะครับ แก้วก็มีครับผม ถ้วยกาไก่ก็มี ออมสินครับออมสิน น่ารักมาก ใจใจไม่ได้ไปนะ ใจมันเดินโซน ตรงขายต้นไม้เลย นี่เลยนะครับคน เรื่องก็ หมูหมูโอ้โห น่ารักมากครับหมู มาทำอาหารนะครับผม ใช้อาหารในโซนนู้นครับผม มาทำอาหารนะครับผม ใช้อาหารในโซนนู้นครับผม ครับเยอะแยะเลยครับผม เราพามาเดินชมนะครับ มีถ้วยมีชามนะ หลายอย่าง นี่ก็มีงานเอ่อมหกรรมที่เอ่อ ออมสินครับผม ไอ้ น้องนี่ก็น่ารักเนี่ยเรามาชมนะ แจกันสวยๆนะครับผม มีแก้วกาแฟนะ น่ารักครับน่ารัก นี่ครับก็เป็น เฟอร์นิเจอร์นะครับ ก็มีหลายๆนะ อันนี้นะครับ จะมีกระปุกออมสินนะครับผม อย่างนะครับผม ที่เรามาเดินชมอยู่ที่ หน้าศาลจังหวัดเลยนะครับผม มีงานมหกรรมอาหาร นี่ก็มีงานมหกรรม นี่ก็มีงานมหกรรม น่ารักมากครับผม ใจชอบตัวนี้ครับผม ชอบตัวนี้เรื่องก็ หมูหมูโอ้โห น่ารักมากครับหมู ออมสินครับออมสิน น่ารักมาก น่ารักครับน่ารัก นี่ครับก็เป็น เฟอร์นิเจอร์นะครับ ก็มีหลายๆเนี่ยครับมาชมนะฮะ แจกันสวยๆนะครับผม เป็นแก้วกาแฟนะ เฟอร์นิเจอร์มูเจอร์อ้าว ออมสินตัวนี้ครับผม ใหญ่มากครับผม ปกออมสินครับ ใหญ่มากใหญ่มากมีจาน มีแก้วนะครับ แก้วก็มีครับ ถ้วยกาไก่ก็มี สวัสดีครับสวัสดีครับผม วันนี้เราจะมามาชม เฟอร์นิเจอร์ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับผม วันนี้เราจะมามาชม เฟอร์นิเจอร์ครับผม มีจาน มีแก้วนะครับ แก้วก็มีครับ ถ้วยกาไก่ก็มี แก้วสวยๆครับ